เจ้า กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนเด้อเจ้า วันนี้มาพบกับช่องแสงเดือนบ้านหาดเช่นเคย วันนี้จะปามาผ่อบ่าแหน้ยักษ์นี่เจ้า บ่าแหน้แก่นหลวงเจ้า น้ำหนักมีเกิ่งกิโลเจ้า ปิดลูกสวนมาบัดเดี๋ยวนี้ มีแก่นเดียวแก่นสุดท้ายเจ้า แก่นเนี้ยแก่นสุดท้าย แล้วก็แก่นหลวงละหมู่ตวย แก่นนึ่งมีเกิ่งกิโลเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง <coughs> ใผจะตี๋เป๋นเลขเป๋นหวยอะหยังก็ตี๋เด้อ ใผสนใจ๋อยากได้บ่าแหน้แก่นนี้
ประมูลราคามาเลย
ประมูลราคามาเลยเด้อเจ้า จะหื้อตะหื้อ เจ้า สำหรับคลิปนี้นะเจ้า เป๋นก๋านนั้นประมูลราคาบ่าแหน้ ว่าท่านจะหื้อตะหื้อ เพราะว่ามันเป๋นบ่าแหน้แก่นหลวงแก่นใหญ่นะเจ้า <coughs> เกิ่งนึ่ง เกิ่งกิโลนึ่ง แก่นเดียว ใผชอบคลิปนี้นะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลก์ กดกระดิ่ง เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตวยเด้อเจ้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอตั๋วลาป้อแม่ปี้น้องไว้เพียงเต้าอี้เด้อเจ้า แล้วพบกั๋นใหม่คลิปหน้าเด้อเจ้า สวัสดีเจ้า